สามประสานแนวรุกหงแดงพังคนละประตูช่วยนำทัพลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์ที่ตามหลังบอร์นมัธแถมยังเหลือสิบคน
บอลไปนะครับ ซานยี่ ก็ต้องตามไปครับรวดเร็วเหลือเกินนะครับเรื่องของ ยิงจังหวะแรกไม่ดีครับ
กลับมาเอาชนะคว้าสามคะแนนได้สำเร็จ
เนโต้เดาได้แล้วก็หนีตัวผู้รักษาประตูด้วยครับ
ติดตามไฮไลท์และเบื้องหลังเกมพร้อมสถิติที่น่าสนใจได้ที่นี่เลย
โอ้โห เลยทำให้ลูกนี้มันตั้งตัวแต่ว่าเนโต้ก็กะจังหวะลำบาก
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
แล้ว เล่นกันสนุกสนานบอลสามห้าเซน
เกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่สนามแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็เกมที่สองของฤดูกาล
ที่ตอนกี้
ลิเวอร์พูลโดนก่อนครับ
สวนแล้วเรียบร้อยจริงครับโอ้
มา ใครจะไปคิดครับ
หนึ่งศูนย์ครับ
โอ้เพียงแค่สามนาทีครับเซเมนโย
ทำให้ นำจนได้
ซัดให้ทีมเยือนออกนำไปก่อนแล้วครับแม่มีตีลังกาโชว์ด้วย
ต้องเรียกว่าจนได้จริงๆเลยครับ น่าจะเซโต้ที่วันนี้ได้ลงตัวที่มัวที่มี
สะเทือนใจเหลือเกินเริ่มต้นมา
เยอร์เกนคล็อปนะครับไปร่วมวางช่อดอกไม้ด้วย
จากนั้นลิเวอร์พูลลุยหนักครับ บอลออกไปทางขวาอเล็กซานเดอร์โนเปิดลูกนี้มาโชต้าเกี่ยวได้โชต้าหลุดมาตวัดเข้ามาดีอาร์สครับโอ้โห
ผู้ สร้างสนาม หลุดมาโชต้า เข้ามาแล้ว เรียบร้อย ว่าตีเสมอมาครับหลุยส์ ดิอาซ
ยิงลูกนี้สวยจริงๆครับเด็ดขาดเหลือเกิน
ต้องบอกเลยวันนี้สุดยอดครับ โอ้โหดูการแต่งจังหวะวันแรกของเขานะครับเรียกว่า
ตามตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ซานยี่นี่
ปีกอินคาแห่งวายูครับสังหารลูกนี้ทีเด็ดจริงๆครับ
ก็ต้องตามไปครับเพราะว่าเซเนซี่ออกจากตำแหน่งนะครับ แล้วกลายเป็นเซเน
เป็น snap shot โอ้โหความสามารถเฉพาะตัว
ซี่นะครับที่มาสกัด ซึ่งจริงๆเนี่ย
เหลือล้นมากครับดีอาร์ส
จังหวะมันยังไม่ได้เป็นใจ
หนึ่งหนึ่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลมาอีกครับอเล็กซานเดอร์โนให้มาบอลอยู่ที่โดมินิกโซโบสไล
บอลย้ายขึ้นมา เอาครับโบสไล เข้ามาครับ
วันนี้เล่นดีนะครับโซโบสไลโดนเกี่ยวลูกนี้ร่วงลงไปครับผู้ตัดสิน
พยายาม โอ้โห ผู้ตัดสินให้จุดโทษครับ
ให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษ แล้วคนสังหารครับก็คือโมเมดซาลาห์ ดาวยิงประจำทีมหงแดงอยู่แล้วครับซาร่าซัดไปติดเซฟเนโต้ซ้ำอีกทีครับสองหนึ่งไปเลย
ซาร่าเข้ามายิงเดียวเนโต้เซฟได้แล้วซ้ำอีกทีครับเรียบร้อย ว่า
แม่คงกระใจหายวาบเหมือนกันครับบังโมโอ้โห
ยังดีครับตามมาซ้ำได้ครับซาร่าสองหนึ่งครับ โอ้โหปัดไม่ออกครับ
ก็เอาจนได้ครับเนโต้เซ็งเลย
เนโต้ เออแล้วกระโดดดักบอลเข้าไป
ปัดแล้วมันไม่ออกไปไหนครับมันกลับมาที่หน้าประตูก็เสร็จเลยครับซาร่าเข้าไปซ้ำดาบสองไม่เหลือ
คือเนโต้บ่นร่วมทีมด้วย
อือหือ ประตูใหญ่เท่าบ้านนะครับลูกนี้จังหวะที่ซาร่าเข้าไปซ้ำและดูก่อนหน้านี้ครับที่โซบอสไล
ครับว่า ไม่มีใครมาช่วยเคลียร์เลย ยืนตายกันหมดแล้วจังหวะนี้ครับดูให้ฟาวล์
โดนเข้าไปที่ข้อเท้านะครับ ได้เป็นลูกจุดโทษ
เดียไหลมาไม่ผ่านครับ
จากนั้นลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าต่อนะครับในครึ่งหลัง
เดียลงไม่ได้เดียกระชากไปถึงข้างหลังเปิดเข้ามาแล้วยิงไม่โดนครับซ้ำอีกทีโอ้โหติดบล็อก
เปิดลูกนี้เข้ามามีโอกาสซัดครับไปติดบล็อกแล้วนี่เป็นจังหวะปัญหาครับที่
มีเติมครับลิเวอร์พูลแต่วันนี้ฟาวล์แล้วครับแม็กลิสเตอร์
แม็กอลิสเตอร์เข้าไป
เข้ามาจังหวะห้าสิบห้าสิบครับ
ปั๊มกันนะครับ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยให้ใบแดงครับไล่ออกโอ้โหเจ้าตัวงงเลยครับ
อุ้ย ว่าผู้ตัดสินให้ใบแดงครับ โอ้โห
ไล่ง่ายอย่างนี้เนี่ยให้ผมไปเล่นสนุกดีกว่าไหม
โอ้โห
หมายถึงผู้บรรยายนะครับไม่ใช่
เปลี่ยนไปอะไรหรือไม่หรือมันถูกต้องแล้ว
ตัวนักบอล ปะทะเนี่ยมันปะทะแน่ครับแต่ว่ามันจะหนักถึงขั้นใบแดงหรือเปล่าก็ตัดสินกันเอาเองครับ
ผู้ตัดสิน ยกสูงตรงนี้ ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ
สำหรับดอกนี้ครับของ
เปิดปุ่มมา
แม็กอลิสเตอร์
โอ้โห
ลิเวอร์พูลเหลือ สิบ คนครับ แต่ว่า สิบ คนเนี่ยก็ยังเล่นได้ดีครับ อเล็กซานเดอร์โนเบิลมาที่โซบอสไลน์ตะบันลูกนี้ฉลับเนโต้ปัดเข้าทางของเดียโก้โชต้า สามลูกนี้ตรงตาข่ายครับ เป็นประตูย้ำชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เก็บ สาม คะแนนเต็มในเกมแรกที่ลงเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ รวม สอง นัดเนี่ย ได้ไปแล้ว สี่ แต้มด้วยกันครับลิเวอร์พูล สาม ครับ บอร์นมัธ หนึ่ง ภายหลังการแข่งขันนะครับ เยอร์เกนคล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลนะครับ ก็พูดถึงฟอร์มโดยรวมของทีมว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ที่สามารถจะพลิกกลับมาแล้วเอาชนะได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทีมยังต้องมีการปรับปรุงหลายต่อหลายตำแหน่งณเวลานี้นะครับ คล็อปป์พูดถึงอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์โนนะครับ บอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนักครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการอุทธรณ์ใบแดงของแม็คอลิสเตอร์ด้วย คล็อปป์บอกว่าบทลงโทษที่เราโดนไปเนี่ยก็คือการเล่น สี่สิบ นาที
So nobody will step aside
กับผู้เล่น สิบคนก็น่าจะเพียงพออยู่แล้วนะครับ
in, in,
แต่ต้องมาดูกันครับ เราจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องนี้
European Championship,
อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าอุทธรณ์เนี่ ย
all these kind of things.
ลิเวอร์พูล อาจจะถ้า
Players will be always help,
แพ้เนี่ยจะโดนแบน
and um, with all the things we know about football,
เพิ่มเป็น สี่ เกมนะครับจาก
we, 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 we
สาม นัด
try to help them with recovery as good as we can.
ด้านแกรี่ลินิเกอร์ยังพูดเลยนะครับ อดีตกองหน้า ทีมชาติอังกฤษครับ
Much better than
มิสเตอร์ไนซ์กายบอกว่า
it used to be, but um,
เขาไม่อยากจะเชื่อสายตาของเขา
still the games are the most intense
แล้วเขาทวิตออกมาว่าแม็กลิสเตอร์โดนใบแดง
league,
ครั้งนี้เนี่ย
No other sports where you have that
มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากครับของผู้ ตัดสินและก็ทีม
And so everything we,
งาน วีเอ อาร์
we, we, or we can,
ขณะที่โดมินิ กโซโวสไลเล่นเกมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
that's what
เขาเป็น Man of the Match ครับ จากการผ่านบอลสำเร็จถึง
for football and for the players.
หกสิบ จาก เจ็ดสิบ ครั้ง ตลอด เก้าสิบ นาทีได้บอลไปถึง เก้าสิบ ครั้งนะครับ กระชากบอลผ่าน สาม จาก ห้า ครั้งด้วยกัน ทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ที่สังหารประตูที่สองในเกมนี้ ขึ้นแท่นเป็นดาวยิงอันดับ ห้า สูงสุดตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ลงสนามไปทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ด นัด ยิง ได้ หนึ่งร้อยแปด
Obviously, I'm really happy for Sadio to, to, to make it, and I'm, I'm, I'm
สิบเจ็ดประตู และแน่นอนที่สุดครับ
very disappointed
หนึ่งในโฟกัสในวันนี้
more. I mean,
วาตารุเอ็นโดครับ กองกลางคนใหม่กัปตันทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งย้ายมาจากสตุตการ์ดนะครับ ย้ายมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลงเลยครับ เล่นไป สามสิบสี่ นาที
So I, I feel for him, but I'm happy for Sadio as well.
สัมผัส บอลยี่สิบหก ครั้ง
That's
จ่ายบอลไป สิบห้า สำเร็จ สิบสี่ นะครับ ส่งบอลยาว หนึ่ง ครั้ง ไม่พลาดเป้า เข้าปะทะ หนึ่ง ครั้ง เข้าไปรองบอลเพื่อนได้ หนึ่ง ครั้งครับ และเคลียร์บอลไปอีก สอง ที และนี่คือไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับ แล้วก็สถิติที่น่าสนใจ ติดตามได้ที่นี่ตลอดทั้งฤดูกาลครับ ที่บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อย่าลืมมาดูอีกนะทิดเอ้ย กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะ ตัวเอง
Probably at the moment the best
เมีย ว
best team in Africa. Um,
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี